สวัสดียามเช้าทุกคน เดี๋ยววันนี้จะไปร้าน HomeMatcha กัน เดี๋ยวจะไปดูว่ามันรสชาติเป็นไงกันนะ เดี๋ยวตอนนี้ขอแต่งตัวกันเสร็จแล้วมาเจอกันใหม่ ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะ ตอนนี้กำลังเดินไป เดินทางไปร้านโฮมัทฉะ เดี๋ยวจะนั่งวินไป ร้านแล้วกันมันไม่ไกลมากเท่าไหร่ ดีร้านมันอยู่ใกล้บ้านผมอะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะตอนถึงร้านแล้ว ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงร้านแล้วนะทุกคนนะ เมื่อกี้ตอนนั่งวินมา ผมก็ไม่รู้ทางไป มายังไงเนาะ มาครั้งแรกไม่รู้เส้นทาง พี่วินเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ขับเลยหลงกันมั่วหมด กว่าจะถึง ตอนนี้ผมก็สั่งมา2เมนูนะเป็นกล้วยมัทฉะกับ นาบะ มัทฉะนะทุกคนเดี๋ยวจะลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะลองกิน นาบะมัทฉะก่อน ชอบนะ ผมชอบนะอร่อยดี เมื่อกี้ตอนมาก็ พนักงานเขาก็อธิบายเมนูต่างๆว่าเป็นยังไงนะ ซึ่งอธิบายดีอยู่นะ แนะนำแต่ละตัวว่าเป็นยังไง มีจุดเด่นอะไรบ้าง ที่มาที่ไป
ขอชิมเพิ่มเติมอะไรใช่ไหม
ไม่ต้องโอเคเลยครับอันนี้โอเคมาก
เยี่ยม มันเข้ากันได้ดีด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
สุดยอด
สองตัวนี้ผมแนะนำเลยนะว่าแบบต้องสั่งคู่กันไอ้โฮยมัทฉะกับ น้ำหมักมัทฉะครับ มัน รสชาติมันเข้ากันนะบอกไม่ถูกเหมือนกัน